สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม และแน่นอนว่าตอนนี้เราอยู่กันใน map ที่ชื่อว่า RoyaleHigh เย้ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ RoyaleHigh ของเรามีการอัปเดตเป็น RoyaleHigh Winter Update นั่นเอง เป็นฤดูหนาวนะคะ ดูสิ ตอนนี้ หนาวมากๆเลยทุกคน เดี๋ยวต้องออกกำลังกายนิดนึงก่อนนะคะ แล้วดูสิ ว้าว มีป้ายตรงนี้บอกว่า Happy Holiday สุขสันต์วันหยุด ดูเหมือนว่าตอนนี้เขามีต้นคริสต์มาสประดับประดาเต็มแมปไปหมดเลย สุดยอดมาก และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ใกล้เทศกาลวันคริสต์มาสมากเลย อยากให้ถึงวันคริสต์มาสเร็วๆจังเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ นี่เจ้าหมีขั้วโลกนี่นา เมื่อปีที่แล้วนะคะพี่ฝนจำได้ว่าหมีขั้วโลกตรงนี้เขาก็มาเล่นสเก็ตหิมะตรงนี้เหมือนกัน แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้เขามีการอัปเดตหลายๆอย่างในตรีมวันคริสต์มาสเยอะมากๆเลย มีบ้านหลังใหม่นะคะ แล้วตอนนี้พี่ฝนก็มานั่งขี่หมีขั้วโลก โอ้โห อย่างสนุกเลยอ่ะทุกคน เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังไม่ได้เข้ามาในแบบ RoyaleHigh แล้วก็ตอนนี้เขามีการอัปเดตแบบใหม่ล่าสุด อลังการงานสร้างมากๆนี่อะไรเอ่ย รถ รถหิมะเหรอ รถไฟหิมะ โอ้ น่ารัก มีเจ้าหมีขั้วโลกเป็นคนขับนะคะ เราสามารถนั่งได้ มาทัวร์ข้างในถ้ำหิมะได้ด้วยอะแต่แบบว่าตอนนี้มันกระตุกน่าดูเลยอะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะ แต่แบบว่าข้างในอุโมงค์หิมะถ้ำหิมะอันนี้แบบสวยจริงๆเลยอะทุกคน รอบๆเมืองก็แหมมีหิมะโปรยปลายเต็มไปหมดเลย เมื่อปีที่แล้วพี่ฝนจำได้นะคะว่าเขามีอีเวนต์ให้เรารับของขวัญแล้วก็ส่งของขวัญให้เพื่อนเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าปีนี้มีหรือเปล่า แต่แอบสังเกตเห็นอยู่นะที่มุมซ้ายของของแบบนะคะเขาจะมี gift set ให้งั้นเหรอ นี่ไงเฮ้ยมีจริงๆด้วยอ่ะทุกคน แต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว ดูเหมือนว่าจะมีเพื่อนส่งของขวัญมาให้เราแล้วนะคะ อันนี้ไง gift set เมื่อปีที่แล้ว เราสามารถรับส่งของขวัญให้กับเพื่อนได้นะคะ ดูสิ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย คนไหนส่งมา เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ น้ำคุงไทยแลนด์ โอ้สุดยอดมากเลย ขอบใจมากเลยเพื่อน จะบอกว่าน้ำคุงไทยแลนด์นะคะ เขาส่งของขวัญให้พี่ฝนทุกปีเลย แล้วก็ส่งให้ทุกวันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย เอานี่ได้อะไรอะ baby penguin โอ้โห น่ารักสุดยอด ดูสิ น่ารักจริงๆเลย ไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี เอาเป็นว่าเราส่ง gift set ของขวัญวันคริสต์มาสให้เพื่อนบ้างดีกว่านะคะ ต้องหาก่อนว่าเพื่อนอยู่ตรงไหนเอ่ย น้ำใช่ไหม เอ็น เอ เอ็ม เอานี่ไงเจอแล้ว เอามีหลายน้ำเหลือเกิน เมื่อกี้น้ำคุงไทยแลนด์ส่งมาให้นะคะ น่าจะใช้ ไอ ดี นี้นะ เอาละเดี๋ยวส่งต้นคริสต์มาส สติกเกอร์คริสต์มาสไปให้หมดทั้งแผงเลยก็แล้วกัน ขอบคุณมากๆเลยนี่ถ้าน้ำไม่ส่งมาให้เรานะคะ สงสัยไม่ได้ของขวัญวันคริสต์มาสใน RoyaleHigh แน่นอนเลยอะเอาอย่างนี้ดีกว่า ส่งให้หมด นี่ แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนสีกล่องของขวัญได้หรือเปล่านะ นี่ไง เปลี่ยนสีได้ด้วย เอาเป็นสีแดงแล้วก็โบสีอะไรดีอะ กล่องของขวัญเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ แล้วก็โบเปลี่ยนสีได้เหมือนกัน เดี๋ยวขอเลือกสีหน่อยนะ นี่ไงสีตัดกัน สวยมาก น่ารักมาก แล้วเราก็สามารถส่งของขวัญได้เลยนะคะ นี่ไง ส่งไปแล้ว แล้วปุ่มอันนี้ปิดตรงไหนแล้วเนี่ย <laughs> ปุ่มสีปิดตรงไหนอะเอาเดี๋ยวก่อน ปิดไม่ได้หรอ หรือว่า หรือว่าเรากดอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า เดี๋ยวนะ หาปุ่มปิดไม่เจอ ปิดตรงไหน นี่ไง ออกเจอแล้ว <laughs> โธ่เอ้ย แค่นี้เอง เดี๋ยวขอส่งให้เพื่อนคนอื่นบ้างดีกว่านะคะ ส่งให้พี่เอกบ้าง เอาสติกเกอร์อันไหนดีอะพี่เอก มันมีสติกเกอร์หลายแบบเหมือนกันนะทุกคน งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่ฝนขอส่งเป็นสติกเกอร์วันคริสต์มาสให้กันแล้วกันนะคะ ดูสิ มีสติกเกอร์แบบเซตอื่นๆเยอะแยะมากมาย เพื่อนๆสามารถเข้ามาเลือกได้นะคะ เดี๋ยวส่งสติกเกอร์ต้นคริสต์มาสให้พี่เอกดีกว่า ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเปล่า หรือว่าเขารู้หรือเปล่าว่าเราส่งของขวัญให้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องไปบอกพี่เอกหน่อยว่าให้รับของขวัญใน map RoyaleHigh ด้วย เอาสีอะไรดี พี่เอกต้องเป็นสีเขียวนี่น่ารักหุยเหมือนต้นคริสต์มาสเลย confirm send นี่ส่งส่ง ได้แล้วได้แล้วส่งของขวัญให้พี่เอกแล้วก็น้ำคุงไทยแลนด์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะได้รับของขวัญหรือจะส่งของขวัญให้เพื่อนๆเราสามารถเข้ามาเล่นใน map RoyaleHigh ได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่าของขวัญที่เราได้มาจากน้ำนี่ตุ๊กตา baby เพนกวินอย่างน่ารักโอ้ยน่ารักมากๆเลยอะดีใจมากๆเลยนะคะ เมื่อกี้มีเพื่อนมาทักทายก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ พี่ฝนตัวจริงเสียงจริงจ้า <laughs> ใช่แล้วพี่ฝนเอง ดีใจกับเพื่อนๆด้วยนะคะที่ได้เข้ามาเล่นด้วยกันนะ จะถามอะไรเอ่ย ถามได้เลยนะจ๊ะ หรือว่าจะคอมเมนต์มาถามก็ได้นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันดีกว่าค่ะ ขอมาหมุนกงล้อแห่งโชคชะตาหน่อยนะ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้อะไร อื้อหือเกือบไปแล้วไม่เล่า เกือบไม่ได้รับรางวัลซะแล้ว เอาล่ะ ตอนนี้พี่ฝนได้ diamond มา สามร้อย diamond แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าพี่ฝนเข้ามาเล่นใน map RoyaleHigh เนี่ยได้ สองถึงสาม วันนะ ตอนที่เขาอัปเดต ก็เลยอัดคลิปเอาไว้นะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะคะว่าของขวัญชิ้นต่อไปของพี่ฝนเนี่ยจะเป็นอะไร และแน่นอนว่านะคะของขวัญที่ได้รับกลับมาก็คือน้ำคุงไทยแลนด์คนเดิม คนน่ารักของเรานะคะ แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะมีการอัปเดตใหม่ด้วยนะ มีการส่งข้อความไปหาซานต้า เดี๋ยวขอเปิดของขวัญก่อนนะว่าเพื่อนส่งอะไรมาให้ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับของขวัญ เอ้านี่ไง ได้เทียนมานะคะ เป็นเชิงเทียนวันคริสต์มาส แล้วแถมอันนี้คืออะไรเอ่ย เป็นของขวัญปริศนานะคะ น้ำเกิล นี่คนเดียวกันหรือเปล่า <laughs> โอ้ my god โอ้ my god อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระโปรงเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยน่ารักสุดๆ อยากได้ เดี๋ยวนะ ไม่คิดไม่ฝันเลยอะว่าจะได้กระโปรงคราวที่แล้วพี่ฝนไอ้นี้ได้มา ได้เป็นกระบอกแขนมานะทุกคน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดหน่อย เปิดตรงไหนดีล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาพื้นที่ว่างๆหน่อยอุ้ยดีใจ ดีใจมาก เดี๋ยวเดี๋ยวมีเพื่อนใส่กระโปรงตัวนี้ด้วยเหรออุ้ยสุดยอดเลยอะแสดงว่ากระโปรงตัวนี้ หลายๆ คนได้รับแล้วนะคะ เดี๋ยวขอหาหน่อย กระโปรงอยู่ไหนอะ ไปไหนแล้วอะ หรือว่าจะอยู่ตรงกระโปรงโอ้นี่ไง โอ้โห สุดยอดอุ้ยสีแดงอุ้ยสวยมาก เป็นชุดวันคริสต์มาสที่แบบสวยมากๆเลยอะทุกคน ขอซูมดูใกล้ๆหน่อย ใครได้รับของขวัญชิ้นนี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะ หรือถ้าใครยังไม่ได้รับนะคะ เราสามารถส่งของขวัญให้เพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนส่งกลับมาได้ด้วยนะทุกคน ดูสิวิเพื่อนๆหลายคนเลยอะที่ใส่กระโปรงในนี้ อย่างน่ารักเลยอะเดี๋ยวขอเปลี่ยนสีหน่อยได้เปล่าอะเปลี่ยนสีเป็นสีอะไรดีนะ หรือว่าเราจะใส่เป็นเกาะอกเพิ่มเติมดีกว่า งั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเกาะอกเพิ่มเติมนิดนึงก่อนนะคะ อืมเกาะอกอยู่ไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอ <laughs> ตื่นเต้นเกินไป เดี๋ยวเกาะอกอยู่ไหน เอาเป็นเกาะอกแบบธรรมดาดีกว่านะคะเลดี้ อยู่ไหนเอ่ย ตื่นเต้นมากเลยอ่ะทุกคน เวลาเข้า map RoyaleHigh ทีไรนะคะพี่ฝนจะแบบแต่งตัวนานมากๆ ใครเป็นแบบนี้บ้างเอ่ย อยู่ไหนล่ะ นี่ไงเจอแล้ว ขอเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ สีแดงก็แล้วกัน เมื่อวานนะคะ เข้าไปรับอันนี้มา กระบอกแขนเอาไว้สำหรับใส่ในชุดใหม่อะทุกคน แต่ว่าตอนนี้พี่ฝนยังไม่ค่อยมี diamond เท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตามเก็บให้ได้เยอะๆก่อน ขอเปลี่ยนสีกระโปรงแล้วก็รองเท้านิดนึง อุ้ยน่ารัก อย่างน่ารักเลยอะทุกคน เดี๋ยวแบบเดี๋ยวขอเอา baby penguin ออกก่อนนะ เพื่อนๆจะได้เห็นแบบเต็มๆนะว่า กระโปรงแล้วก็เวลาที่เราใส่เสื้อนั้นเป็นยังไงนะ baby penguin จ๋าเดี๋ยวขอออกนิดนึงก่อนนะจ๊ะชึบนี่ดูสิอุ้ยน่ารักสุดๆ แล้วเขาก็มีทรงผมมาใหม่ด้วยนะคะ พี่ฝนยังไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็มีหน้าตาในวันคริสต์มาสมาใหม่ แล้วอย่างที่บอกนะคะเราสามารถส่งส่งจดหมายไปหาซานต้าได้ด้วยนะ ตรง mailbox ข้างๆนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะส่งให้ดูกันแล้วกันนะจ๊ะทุกคน นี่ไงนี่ไง mailbox อยู่ตรงนี้นะ เราเข้ามาใน map ปุ๊บ เรากดปั๊บ อยากจะบอกว่าเราสามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยได้ด้วย เราจะพิมพ์ข้อความอะไรดีนะ ส่งหาซานต้า เอาเป็นว่าขอบคุณสำหรับของขวัญที่ได้มาในแต่ละปีก็แล้วกันนะคะ ดีใจสุดๆ ดีใจมากๆเลย ของขวัญที่ได้มาถูกใจสุดๆ สวยมากๆเลยนะคะ เอาล่ะหลังจากที่เราพิมพ์ข้อความเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ send ส่งไปได้เลยจ้าจดหมายอันนี้ จะถึงซานต้าแน่นอนหุยดูสิ ประทับตาด้วย เอานี่ไงไปแล้วจดหมาย บินโปรยไปแล้วอะเข้า mailbox ไปแล้วโหสุดยอดมากเลย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มีใครแอบเข้ามาหาเราด้วย เดี๋ยวก่อน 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 <laughs> ชื่อคุ้นๆเหลือเกิน เอมมี่นี่นา ใช่แล้ว เอมมี่ เอมมี่ยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลยอะเอมมี่ยังใส่ชุดฟักทองอยู่เลยนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้เวลาเอมมี่เขาเปลี่ยนเสื้อผ้านิดนึงหน่อยดีกว่า แล้วเมื่อกี้พี่ฝนสังเกตเห็นมีใครบางคนนะคะพิเศษมากๆเลยเข้ามาใน map เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงก่อนนะ มาแล้วมาแล้วคนนั้นมาแล้ว ยืนอยู่ข้างหลังเรานั่นเอง แล้วก็ข้างๆนี้นะคะก็เป็นเอมมี่แต่ว่าเอมมี่เขายังไม่ได้แต่งตัวเลยนะ เมื่อกี้พี่ฝนแอบส่งของขวัญไปให้เอมมี่แล้วก็นี่ไง เจ้าของกล่องของขวัญที่ส่งมาให้พี่ฝนเป็นกล่องแรก ขอบคุณมากเลยน้องน้ำ แล้วที่สำคัญนะคะ การรับของขวัญในวันนี้นะเป็นวันที่สี่แล้วนะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ส่ง หรือยังไม่ได้รับก็สามารถเข้าไปรับเข้าไปส่งของขวัญได้เลยนะคะ เรามีเวลาทั้งหมด สามสิบ วันนะ ของขวัญแต่ละชิ้นเนี่ยเราจะได้รับแตกต่างกันด้วยนะ เอาล่ะเพื่อนๆอย่าลืมไปเล่นกันนะ วันนี้บายจ้า